ผมได้เวลา2 ชั่วโมงที่คุยกันไว้ แต่ว่าฝ่ายที่เขียนไปถึงประธานบอกว่าเหลือชั่วโมงเดียว ผมคิดว่าน่าเสียดายนะครับถ้าใครกดเวลาผมเนี่ยประเทศไทยจะไม่ได้ฟังความจริงเลยไม่รู้ว่าใครมีอิทธิพลไปกดเวลาผมฟ้องพี่น้องประชาชนด้วยเลยนะครับ คนอื่นพูดตั้ง 2-3 ครั้ง 2-3 ชั่วโมงยังพูดได้ทำไมผมต้องกดเวลา นี่กราบเรียนเลยนะครับผมไม่พอใจมากเลยนะฮะใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังตรงนี้พี่น้องประชาชนฟังนะครับ มีคนกดเวลาสลันวุฒิสลันเกตคนนี้
ครับ ท่านสราญวุฒิครับตอนนี้เป็นห่วงเวลาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลส่วนอภิปรายไม่ไว้วางใจภายในพรรคท่านไปคุยกันเองนะครับ
มันเจ็บปวดนะครับพี่น้อง
กราบสวัสดี รักสลันน้อยๆแต่ขอให้รักสลันนานๆ <laughs> ไก่จ้า นึกว่าสายันสัญญานะครับนะ โอ้มาเลยคิ้วเต็มหนวดเต็มขนาดนั้นนะ มาอภิปรายครับนะฮะก็อย่างที่ได้เห็นคลิปกันนะครับ นะ อะไรเนี่ย นี่หรือสส ยังไม่เท่าเทียมกันเลยครับสสไม่เท่าเทียมครับ ใครขโมยเวลาของสลันไป สลันจึงไม่ยอม นะฮะกระโดดประธานแซวบอกเอา มาอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือมาอภิปรายพวกเดียวกันเองนะฮะ นั่นนะครับขนาดสสยังไม่เท่าเทียมกันเลยครับจะมาแสวงหาความเท่าเทียมบ้าไปแล้วบ้าไปแล้วนะฮะ นะ คนเรามันไม่มีความเท่าเทียมกันอยู่แล้วครับ ขนาดนั่งเครื่องบินยังมีแบ่งชนชั้นเลย นะ <coughs> ไอ้พวกเท่าเทียมใหญ่ นะครับจะมาแสวงหาความเท่าเทียมมาโถเอ้ย นะ เนี่ยขนาดในสภาเนี่ยมึงยังไม่เท่าเทียมกันเลยมึงขโมยเวลากันเองเลย นะ พรรคไหนอ่ะก้าวหน้าเปล่าที่ขโมยเวลาไปอ่ะ นะไปพูดเรื่องตัวชงตัวช้างอะไรเลอะเทอะปัญญาอ่อน นะครับ สลันได้พูดได้น้อยเลยนะ อ่ะพูดเรื่องอะไรนะครับพูดเรื่อง ข่าวจักรยาน วินมอไซค์นะครับเอาข่าวคาบข่าวมาบอกเรื่องบ้านพักลุงตู่อ่ะเดี๋ยวไปดูคลิปกัน
คฤหาสน์หน้าตาอย่างนี้เลยนี่ในบ้านจริงเลยนะครับสองหลังเลยคู่เลยเป็นบ้านแฝดไปล้วงข้อมูลเนี่ยโดนล็อกหมดเลยผมมารู้เรื่องนี้เพราะมอเตอร์ไซค์รับจ้างเขาบอกว่าเวลาหมอนี่ไปดูบ้านเนี่ยมอเตอร์ไซค์จะถูกไล่ออกหมดเลยแล้วก็จะมีรถไปจอดรอเต็มไปหมดเลยเป็นคนรับเงิน จ่ายเงินผ่านเอกชน แล้วเวลาส่งมอบนะเพราะต้องรัฐส่งให้รัฐไอ้นี่รัฐส่งให้เอกชน นี่ยังไง G2G นี่ไง
เรื่องบ้านสองหลังผมยังไม่รู้เลยหมู่บ้านนี้อยู่ตรงไหนเป็นบ้านของใครเพราะถ้าท่านกรณีท่านไปเชื่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างแล้วมาอ้างตรงนี้ว่ามอเตอร์ไซค์รับจ้างบอกสังคมจะว่าไงผมไม่รู้เหมือนกันก็ระมัดระวังการถูกฟ้องร้องด้วยแล้วกันผมก็ทราบว่าท่านโดนอยู่หลายคดีเหมือนกันเจ้าสัวรายใหญ่รายเล็กอะไรของท่านเนี่ยรัฐบาลดำเนินการทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายนะครับแล้วเราได้ชี้แจงมาหลายครั้งในหลายเรื่องของท่านไม่ว่าจะรถถังไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่พูดกี่ครั้งกี่ครั้งก็พูดแบบเดิมการเจรจา G2G ไม่มีบริษัทไม่มีประเทศไหนที่เป็นเจ้าของกิจการเองไม่มีบริษัทของตัวเองมันก็เป็นการรับรองว่าบริษัทที่มาเจรจานั้นเป็นบริษัทที่รัฐบาลรับรองการที่มีรูปผมไปผมไม่ได้ไปซื้อผมไปเยี่ยมเยียนประเทศเขาอย่างเป็นทางการแล้วก็พาไปดูโน่นดูนี่ผมก็ไปดูกับเขาในส่วนของหลักฐานของท่านนั้นผมก็เห็นมีใบเสร็จเยอะแยะไปหมดก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ใบเสร็จหรือเปล่ามันถูกต้องหรือไม่ตามกฎหมายรับรองหรือเปล่าเพราะนั้นก็กราบเรียนประชาชนทั่วไปด้วยนะครับที่ท่านอ้างว่ามีผู้นำประเทศบอกมาผมถามว่าประเทศไหนครับเขาบอกกับท่านมาเองท่านมีโอกาสได้ไปพบเขาเองด้วยตัวตนตัวเองหรือไม่ไอ้คนที่มาบอกว่าเขาว่าอย่างนู้นว่าอย่างนี้คือใครผมคิดว่าส่วนตัวแล้วท่านคงไม่มีโอกาสเข้าพบแน่เข้าพบผู้นำประเทศเหล่านี้แน่นอนนะจากตัวตนท่านเองนะครับไม่มีทางเมื่อกี้ท่านพูดมาคำเรื่องงบกลางที่พิสูจน์ไม่ได้ผมพูดหลายครั้งแล้วงบกลางเนี่ยนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เอาเงินเป็นแสนล้านมาอยู่ที่ผมแล้วผมก็สั่งใช้โน่นใช้นี่ทุกอย่างเอาเข้าครม.ทั้งหมดเข้าใจทันทีนะครับในส่วนของอื่นๆผมคิดว่ามันเป็นคำกล่าวหาที่ค่อนข้างที่จะก้าวล่วงค่อนข้างที่จะหมิ่นประมาทผมหลายเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ไปพูดข้างนอกแล้วกันนะผมก็บอกกับประชาชนว่าด้วยบุคลิกของผมที่ว่าผมไม่ดีผมเลวร้ายกับบุคลิกของท่านท่านจะเชื่อใครผมถามประชาชนโดยทั่วไปนะครับ
ก็นั่นเลยครับ นะ ไปเอาข่าวของวินจักรยานวินมอไซค์มาอภิปรายปะโถ นะ นี่เหรอคุณภาพสสประเทศไทย โอ้ย เอาข่าวลือ นะบ้านใครก็ไม่รู้ข่าวจากอินเทอร์เน็ตอีกแล้วไปงาบข่าวมั่วข่าว fake news ที่ไหนมาอีกแล้วแล้วก็มีการโชว์ใบเสร็จด้วย นะโชว์ใบเสร็จโอ้ยเขียนใบเสร็จก็ยังปลอมเลยปะโถเอ้ยไปติดนิสัยไอ้พวกสส fake news มาเนี่ย นะ โอ้โหสสสลันคิ้วยังปลอมเลยหนวดยังปลอม <coughs> ปลอมทุกอย่าง นะ โอ้ จะด่าว่าหน้าด้านก็ ใบเสร็จบ้าบออะไรเป็นอย่างนั้นฮะ เขียนเองเออเอง โอ้ นี่คิดว่าประชาชนนี่ปัญญาอ่อนขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เอาใบเสร็จบ้าใบเสร็จบออะไรมาโชว์ ฮะ โอ้ แล้วข้อมูลบ้านเบิร์นอะไรเนี่ย <laughs> มาจากไหน เอามาจากวินจักรยานวินมอเตอร์ไซค์โอ้โห ลุงตู่บอกอะไร บ้านใครผมไม่รู้จัก ก็โคตรฮาเลย นะครับ นะ เดี๋ยวนี้มันยุคไหนสมัยไหนแล้วลุงตู่เขามีบ้านขนาดนั้นก็โดนตรวจสอบไปนานแล้ว โอ้อยู่ๆก็ไปปั้นแต่งมโนบ้านลุงตู่ <laughs> ไปเอาบ้านใครมา โอ้ นั่นนะฮะก็ เรียกว่าแบเบอร์ครับงานนี้แบเบอร์ นะกินหมู นะครับ เรียกว่ากินหมูอ่ะนะ ศัพท์นักพนันเขาเรียกว่ากินหมูเลย ขึ้นเวทีมวยก็เรียกว่ากินหมูเลย นะคู่ต่อสู้นี้ไม่มีอะไรเลยมีแต่ต่อยมั่วๆต่อยลมว่าวลม นะต่อยลมปู้ปู้ปู้มีแต่ fake news เอามาต่อย มันจะชนะอะไร นะครับ นะ โอ้คุณภาพสสประเทศไทยโอ้อยากจะบ้าตายเด้ รักสลันน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆลำแต่ลำว่า ยายปินลาบคั่วโทร 080-296-9956 สีพันวาภูเก็ตสีพันวาภูเก็ต รีสอร์ทสุดหรูรีสอร์ท5ดาวโรงแรมของคนมีแรปรีสอร์ท ของคนรักสถาบันสีพันวาสีพันวาเท่านั้นพักแล้วมีความสบายใจพักแล้วมีความสุขพักแล้วมีความโอ้โหสบายใจมากๆสีพันวาภูเก็ตเท่านั้น